ใครที่กำลังดูคลิปนี้ อาจมองว่าแอดปัญญาอ่อน เวอร์วัง หรือแม้แต่อาจจะมีความรู้สึกว่าแอดแม่งเพี้ยน แต่นี่คือสิ่งที่แอดรู้สึกได้จากการที่พากย์มังงะ ชื่อจริงภาษาอังกฤษของเขาเนี่ย Surviving the Game as a Barbarian เอาชีวิตรอดในเกมฉบับคนเถื่อน ในตอนที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก
หัวนอเลย ของดี
FXN Studio ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีครับ ผมแอดมินนิกกี้นะครับ สิ่งที่แอดจะมาคุยแล้วก็พูดในวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึก มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆ หลังจากที่แอดได้พากย์มังงะ ชื่อจริงภาษาอังกฤษของเขาเนี่ย Surviving the Game as a Barbarian เอาชีวิตรอดในเกมฉบับคนเถื่อน จริงๆแอดไม่ได้คิดจะมาพูด หรือว่ามาบอกความรู้สึกกับทางเหล่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่านี่มันเป็นความรู้สึกที่แม่ง มันไม่ได้เจอมาโคตรนานเลย ตั้งแต่ที่เริ่มอ่านมังงะมาหลายๆเรื่อง สำหรับเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะเทียบไม่ได้กับมังงะในโซนของทางญี่ปุ่น มันอาจจะเทียบไม่ได้กับกับแค่บางเรื่องนะ แต่ในมุมมองของแอดเนี่ย แอดรู้สึกว่าบริบทมันโคตรสุดยอดเลยอะ จริงๆอยากจะมาทำเป็นเหมือนข้อมูลของพวกตัวละคร หรือว่าเผ่าพันธุ์ภายในเรื่องนี้มากกว่า แต่พอเราเห็นความนั่นแหละ เห็นความที่มันแบบ เอ้ย มันถ่ายทอดออกมาได้แม่งโคตรสุดยอดเลยวะ ตอนที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ต้องดูคู่กันนะ บอกตรงๆว่ามันต้องดูแบบไล่คู่กันอะ ทีเนี้ยความพีคของมันก็คือ มันเป็นเรื่องของการเสียสละที่แบบ ไอ้เหี้ยมันไม่รู้จะพูดยังไงอะ มันหนักจริงๆ มันหนักแบบ มันถ่ายทอดออกมาแบบยากมากเลยนะ ตอนที่แอดนั่งอัดใช่ไหม แอดต้องอ่านเนื้อเรื่องก่อนหนึ่งครั้ง แอดจะไม่อ่านล่วงหน้า จะอ่านก่อนอัดแค่แบบชั่วโมงเดียว แล้วก็เออมาย่อยเนื้อเรื่องให้มันแบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากกว่านี้หน่อย ตอนอ่านเออโอเค มันก็ยังพอประคับประคองสติในการอัดต่อไปได้ แต่พอแอดเริ่มอัดจริงๆอ่ะ เริ่มอัดเสียงตั้งแต่ตอนที่ เก้าสิบห้า ยาวมา เก้าสิบหก อ่ะ การถ่ายทอดตัวละครของดอบกี้เนี่ย ยากมาก มันยากตรงที่ว่าในช่วงที่แอดกำลังอัดอยู่เนี่ย แอดแม่งร้องไห้ คือในช่วงที่อัดอยู่เนี่ย ที่เป็นเสียงดอบกี้อ่ะ ในตอนที่ เก้าสิบหก อ่ะ คือแอดร้องไห้จริงๆนะ แล้วมันทำให้เราดิ่ง ดิ่งจริงๆ คือเราเข้าใจบริบทของตัวละครนี้ได้เลยว่าเขาเกิดมาเพื่อที่จะต้องเสียสละ ไอ้เหี้ยเอ้ย แค่พูดถึงก็แม่งแบบ ก็จะร้องไห้แล้วว่าแบบไอ้เหี้ยแบบ มันจริงนะ โอ้ยเหี้ย emotion มาเต็ม คือเรื่องเนี้ยมัน มันอาจจะมีบางช่วงบางตอนนะ ที่แบบเอ้ยเราเราอ่านไปแล้วอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ทางต้นฉบับหรือคนที่เขาเขียนเนื้อเรื่องเนี่ยมันมันยังทำให้มันไม่ได้แบบ กลมกล่อมมากพอ ความรู้สึก ที่แอดเจอณตอนนี้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนที่โดน ไม่ใช่โดนหรอก ตอนที่ดู มังงะวันพีซ ในตอนที่ลูฟี่กำลังเผาเรือ Going Merry มันคือความรู้สึกนั้นจริงๆ แอดไม่ได้จะเอามังงะเรื่องนี้ไปเทียบกับวันพีซนะ แต่แค่รู้สึกว่า feeling นะตอนนั้นน่ะ เมื่อแบบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ มันกลับมา ในวันนี้ เวอร์นะ โคตรเวอร์เลยแม่งโคตรแบบ โคตรจริงอ่ะโคตรจะจริงอ่ะ แอดไม่ได้รู้สึกไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้มานานมากๆเว้ย เราเสพมังงะเยอะมาก เราอ่านมันเยอะมากและเราก็รู้สึกว่ามันเศร้ามากจริงๆมันเศร้าจนแบบแค่พลั้งมือมากดดูแค่ช่วงเนี้ย น้ำตาแม่งมาแล้วอะ มันความกินใจอะไรหลายๆอย่างคือเรารู้เลยว่า เฮ้ยมันมันใช่อ่ะมันคือการเสียสละที่แบบไม่ได้ยืดเยื้ออะไรมากอ่ะ มันไม่ได้เล่าเวอร์วังย้อนกลับไปกลับมาเหมือนมังงะหลายๆเรื่องที่ที่เคยอ่านมา แต่อันนี้ก็คือแบบเขายอมสูญเสียตัวเอง ยอมสูญเสียชีวิตของตัวเองเพื่อที่จะปกป้อง คนที่เขารัก คนที่เขาชอบ ถ้าใครดูมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่าดอบกี้อ่ะ ชอบมิชาอยู่ แล้วก็กำลังจะ สารภาพความรู้สึกถ้าเกิดว่าเขากลับไปที่ลาฟโดเนียได้ ก็คือกลับไปที่เมืองนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยมันก็ดันเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ โคตรจะบีบบังคับเลย การใช้พลังวจนะมังกรของ เลกันบาโกสเออ นั่นแหละที่เป็นนักฆ่ามังกรเป็น Dragon Slayer ไอ้เหี้ยเนี่ยแอดต้องบอกเลยว่ามันโคตรเก่งเลยนะ ที่มันอ่อนได้ขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะ buff ความสมดุล ลองมันไม่โดน buff ความสมดุลสิ ตี้ของพระเอกไม่เหลือ น่าจะตายกันทุกคน แก่นแท้ที่ เลกันบาโกสมันครอบครองอยู่เนี่ย ที่มีข้อมูลจากทางลอร์ดมิลเลอร์มา ที่รู้ๆก็คือว่ามีแค่หกดวง แต่ความจริงแล้วมันอาจจะมีมากกว่านั้น และแก่นแท้ของมันเนี่ยเป็นแรงห้าขึ้นไปด้วยนะ แต่ในตี้ของพระเอกเนี่ยมีพระเอกแค่คนเดียวที่ครอบครองแรงสามหนึ่งดวง ก็คือโอเกอร์ ที่มันเข้าไป แลกเปลี่ยนมา โดยใช้แก่นแท้ของแวมไพร์ ส่วนนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญอะไรมาก แต่เรื่องที่มันสำคัญจริงๆก็คือว่าดอบกี้เนี่ยมันไม่ใช่ wizard ที่แบบเก่งเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นน่ะ คือมันพูดง่ายๆอ่ะโดน wizard ด้วยกันเองด่าว่ากระจอก ด่าว่าเป็นขยะ ไม่ได้นับว่าดอบกี้เนี่ยมันเป็น wizard ด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยดอบกี้ มันเป็นคนที่อยู่ในตระกูลบารอนนะ มันเป็นราชวงศ์ เพียงแต่ว่ามันดันเป็นลูกของเมียน้อย เป็นลูกของคนใช้ ก็เลยทำให้ศักดินาของมันเนี่ยไม่ได้มีหาอะไรเลย เป็นคนที่ขี้กลัว ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าที่จะทำอะไร แล้วก็พูดน้อย ยกเว้นตอนเมา ถ้าตอนเมา จะกล้าเป็นพิเศษ แอดไม่ได้จะมาบอกว่าตัวละครของดอบกี้เนี่ย มีความเป็นมาอะไรยังไงบ้าง แอดอาจจะทำย้อนให้ดู เรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ช่วงต้นของดอบกี้ให้ฟังว่าเอ้ยไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงตั้งแต่แรก เพราะว่าเออพอเราเห็นว่ามันตายแล้วอ่ะ ก็ไปหาข้อมูลไงว่าในพวกนิยายอ่ะ เขาเป็นมาอะไรยังไงบ้าง ตัวละครนี้มันเป็นอะไรยังไง ผู้เขียนเขาตั้งใจจะสื่อออกมาเป็นแบบไหน ซึ่ง เขาสื่อออกมาได้แบบโคตรดีอ่ะ ถ้าคนอินเนื้อเรื่องก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยสิ่งที่แอดพูดอยู่เนี่ยอาจจะเข้าใจในในทำนองเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นหรือว่าไม่ได้รู้จักช่องแอดตั้งแต่ต้นเนี่ยแล้วเพิ่งมาดูอ่ะอาจจะมองว่าแอดแม่งปัญญาอ่อนนะเว้ยอาจจะมองว่าแอดแบบไอ้เหี้ยมึงก็พูดไปเรื่อยอ่ะมึงก็แค่บ่นไปเรื่อยอ่ะ แต่ลองคิด ย้อนกลับสักนิดนึงก็ได้ครับ คิดว่ากว่าแอดจะสื่อมันออกมามันมันยากขนาดไหน ทุกทุกเสียงสั่นทุกทุกเสียงที่มันไม่ค่อยชัดเนี่ยมันมันเกิดจากตอนที่เราอะ ร้องไห้ไปแล้วแล้วเราต้องกลับมาอัด ต้อง control อารมณ์ตัวเองใหม่ให้ให้สื่อดอบกี้ออกมาได้ดีที่สุดอะทุกตอนของเรื่องนี้แอดต้องบอกว่าแอดตั้งใจจริงๆนะ แอดไม่ใช่คนที่ตัดต่ออะไรเก่งขนาดนั้นนะเว้ย เพียงแต่ว่าเอ้ยเราเรารู้สึกกินใจกับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้จริงเลยตั้งใจทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเลยอะตั้งแต่ตอนแรกมาจนถึงตอนเนี้ย แล้วก็ในในต้นฉบับที่มันเป็นภาคภาษาอังกฤษอะมันมีมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองตอนละ ซึ่งแอดก็จะทำมันให้จบแล้วก็จะรวมตอนให้กับคนที่ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคนคนที่อยากดูในส่วนของเอ้ยประวัติตัวละครของของเรื่องเนี้ย ว่าแต่แต่ละตัวละครเป็นเป็นมาอะไรยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวแอดอาจจะเอาไปทำอีกทีนึง อาจจะไปทำอ่ะถ้าเกิดแอดมีเวลาจริงๆแต่คือที่มาพูดในวันนี้ <laughs> นั่นแหละแค่มาบอกความรู้สึกไว้ว่า มันมันสุดจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคลิปของ One Piece ตอนที่ ลูฟี่เผาเรือ Going Merry ก็ลองไปหาดูนะครับ เป็นภาค Water เซเว่น ช่วงท้าย ท้ายๆละ ไปลองดูแล้วจะรู้ว่าเอ้ยมันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไปไม่ไม่ถูกจริงๆแต่คือ มันกินใจมันกินใจแอดมาก มันกินใจแบบโคตรๆเลย เราไม่เคย อ่านมังงะเรื่องไหนหรือดูมังงะเรื่องไหนมาแล้วรู้สึกแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบโคตรนานเลยโคตรนานเลยกว่าจะมารู้สึกแบบนี้ได้กับมังงะเรื่องนี้ ชื่อจริงภาษาอังกฤษของเขาเนี่ย Surviving the Game as a Barbarian เอาชีวิตรอดในเกมฉบับคนเถื่อน วันนี้แอดไม่ได้ลงตอนใหม่ให้ดูนะครับขอแอดไปเคลียร์อารมณ์ของตัวเอง แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวแอดจะกลับมา อัดตอนต่อไปให้ได้ดู นี่เป็นแค่ ความรู้สึกส่วนตัวของแอดนะครับ เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องเอาไปโยงเข้านั่นเข้านี่นะครับไม่ต้องไปโยงอะไรเลยอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของแอดเท่านั้น ส่วนใครที่อยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลย แอดไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลย อาจจะไม่ได้ตอบหรืออาจจะตอบบ้างอันนี้แอดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเวลาแอดมันไม่ได้มีเยอะแล้วก็แอดค่อนข้างที่จะยุ่งกับงานพอสมควรแต่ก็จะพยายามลงคลิปให้ดูทุกวันแต่วันนี้แอดจะลงเป็นในส่วนของความรู้สึกที่แอดได้อัดตอนที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ไปแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ แอดอาจจะลงให้สองตอนเลยก็จะเป็นตอนที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมาโดยตลอด อย่างใครแอดยังไม่ลืมนะ ยังไม่ลืมอย่างใครแต่ว่ากำลังรื้อฟื้น รื้อฟื้นอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ ก็รอติดตามดูแล้วกัน ยังไงก็แอด ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ ใครที่อยากดูในส่วนของข้อมูลตัวละคร อยากให้แอดทำก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดหาข้อมูลรวบรวมอะไรเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นะครับยังไงก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกันใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ